ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ <laughs> ช่วงบ่ายนะผู้บ่าวภูไทบ้านแวงมา สะสางหญ้าแขมอีเด้มื้อนี้ ช่วงบ่ายนี่ละฮ้อนก็ฮ้อน หญ้าก็หลายบ่หญ้า ฮ้อนก็ฮ้อนหญ้าก็หลายพอหญ้าสัพพปิติตัง สีหญ้าเฮิดเงาแขมนี่แล้ว หกปานดง หกปานดง นี่แหละแขมกำลังแตะโกครับ กำลังแตะโกมีท่านแล้วเนี่ยโอ้ยังหลายอยู่ หลายอยู่ แขมกำลัง แขมปีแรก เมื่อวานนี้ก็มาสะสาง หน่อยนึง วันนี้ก็มาสะสางอีก มีท่านแล้วอยู่ คาวาอีสองสามยก สองสามยก นี่ แขมกับประมาณ เกือบร้อยครับเกือบร้อย เกือบร้อยขุม นั่นหมดนะ หญ้าทั้งหมด หญ้าหลาย ได้หมดหญ้าไมยราบน้อยไมยราบใหญ่ ไมยราบน้อยก็ มีแพะ เยอะแยะเอาโลด นี่ ไมยราบน้อย แบบ ไมยราบใหญ่ก็ได้ นี่หกปานไปเลย พลึกอีรอเด้หญ้าปีนี้ ไม่ยราบใหญ่อย่างนี้ อันนี้สองอย่างนี่เป็นหลัก แต่หญ้าอย่างอื่นก็ เยอะแยะคือเดียว ตัดเกือบเพิงแล้วครับ ตัดเอา อันนั้น มาจก เสียหญ้า อ้อมเงามัน สำหรับเอฟ ไม้กวาด แขมกับประโยชน์มัน ครับท่านผู้ชม ถือเจอกะกดไลค์กดแชร์กันเด้อ กดไลค์กดแชร์บ่าวภูไทบ้านแวงเด้อ คงจะ พักผ่อนซะก่อนมื้อนี้ ตั้งหลักใหม่เพิ่มพลัง <laughs> เพิ่มพลังมาใหม่ ครับคลิปนี้ก็โอเคนี้ครับ